ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกๆคนนะ การปฏิบัติธรรมให้มีความก้าวหน้า ก็จะมี ข้อ ที่บุคคลต้อง เพิ่มมิติความพอใจในการหลีกเร้น ยินดีในการหลีกเร้น พอใจในการหลีกเร้น การที่ยินดีในการหลีกเร้นมันก็จะ ทำให้กลิ่นอายความรู้สึกของเรานั้น สงัดออกจาก อารมณ์อย่างโลกโลกสงัดออกจากการคลุกคลี สงัดออกจากการพูดคุยแล้วก็สงัดออกจาก การเกี่ยวพัน รับรู้ทั้งหลายในโลก เมื่อยินดีในการ หลีกเร้นก็คือฝึกพากายออกมาจากกามคุณทั้งหลายออกมาจากเรื่องราวมากมาย การพาออกมาจนถึงจุดที่พอใจด้วยภาวะแห่งการอยู่อย่างหลีกเร้น นั้นหมายถึงระดับอารมณ์ที่เขาวางโลกได้ในระดับหนึ่ง นี่คือระดับของอารมณ์ เราจะต้องพัฒนาการฝึกฝนที่จะเสพเสนาสนะอันสงัด เสพการอยู่ในแบบที่ไม่คลุกคลี จนกว่าเรารู้สึกชอบเลยและพอใจ การเสพ ความ พอใจในการหลีกเร้นเนี่ยมันทำให้เกิดการบ่มเพาะ ตบะพลัง และก็บ่มเพาะ การเป็นคนมีเครื่องอยู่ที่แท้จริง การหลีกเร้นที่สมบูรณ์แบบคือหลีกเร้นแล้วห่างจากผู้คนแล้ว ก็ต้องตัดขาดจากเรื่อง การรับรู้สิ่งต่างๆบางทีเราก็เก็บโทรศัพท์ไปซะ ถ้าจะทิ้งโลกจริงๆหลีกเร้นจริงๆก็คือทิ้งจริงๆมาเสพบรรยากาศที่เหลือแต่ตัวเหลือแต่ตัวล้วนๆนั่นแหละ การเหลือแต่ตัวล้วนๆจิตมันต้องหาเครื่องอยู่ พอหาเครื่องอยู่มันก็ต้องอยู่กับเรื่องการทำสมาธิ อยู่กับเรื่องการเจริญปัญญา จิตต้องมีเครื่องอยู่แต่ถ้าเรายังมีที่พึ่งพาให้มันแล้วก็ เราจะยืน โดยลำพัง ในแบบการปฏิบัติชนิดที่จะให้มันมีแต่ธรรมล้วนๆเนี่ยมันก็จะเนิ่นช้า แต่เมื่อใดก็ตามเราต้องการหลีกเร้นก็คือเราต้องตัด เมื่อตัดแล้วจิตมัน จะต้องหาเครื่องอยู่มันทำให้วันคืนเนี่ยมันจะอยู่แต่วันคืนของการ เสพความสงัด เสพการปฏิบัติ และการหลีกเร้นมันเป็นที่สบายคือมันไม่ต้องมีผัสสะจากภายนอกมากระตุ้น ทำให้เราว่างจากกิจภาระของการต้องมานั่งควบคุมต้องมานั่งระวัง มีเวลาเต็มที่กับการบ่มเพาะการทำความเข้าใจธรรมะ และการเสพเสนาสนะอันสงัดนี่แหละคือเป็นสิ่งที่ทำให้ จิตเกิดอารมณ์อันเอกอารมณ์อันทรงพลังอย่างพระพุทธเจ้าเราเนี่ย ตอนปัญจวัคคีย์แวดล้อมเนี่ยก็ ยากกระแสของ สิ่งแวดล้อมมันยัง ไม่สงัดโดยบริบูรณ์พอเขาจากไปแล้ว พระพุทธเจ้าก็อยู่โดยลำพัง การอยู่โดยลำพังมันมีกระแสอิสระ และการยืนโดยลำพังมันมีกระแสแข็งแกร่ง ข้อจะปฏิบัติ ของบุคคลผู้ต้องการความก้าวหน้าก็จะต้องฝึกบ่มเพาะ การเป็นผู้อยู่อย่างหลีกเร้นนี่คือด้านหนึ่ง แต่ถ้าต้องการให้ก้าวหน้าไปอีกก็ต้องฝึก อยู่ในแบบที่ พยายามให้มีการเสพการใช้ชีวิตที่สันโดษสันโดษสมถะ สันโดษสมถะ คำว่าสันโดษสมถะเนี่ยมันก็จะไม่เน้นเรื่องหรูเรื่องวิจิตรแต่จะเน้น แค่ใช้ประโยชน์แค่ใช้ประโยชน์แค่ใช้ประโยชน์ เท่านั้น พอจะมีคำว่าหรูวิจิตรเราจะต้องฝึกการปิดกั้นนั่นเป็นอารมณ์โลกนั่นเป็นอารมณ์กาม ใจต้องมีภาวะที่ พ้นจากอารมณ์อย่างนี้ได้ นั่นหมายถึงละมันได้ ละมันได้ก็พอละอิ่มแล้วกับเรื่องหรูเรื่องวิจิตร เรื่องสนุกคลึกครื้นเรื่องรื่นเริงเรื่องชื่นชมเรื่องสรรเสริญเรื่อง อะไรทั้งหลายเหล่านี้ เราก็จะต้องฝึกการ ใช้ชีวิตให้ห่างไกลเหมือนเราอยากจะละมันได้เราก็พยายามห่างไกลอันนี้คือมุม ของคน ที่จะเติม ความก้าวหน้าในด้านการปฏิบัติ ในครั้งพุทธกาลเราจะเห็นชัดว่าใครก็ตามที่มา ปฏิบัติกับพระพุทธองค์และประสบความสำเร็จ ทุกคนก็คือทิ้งทุกอย่างมา แล้วมาใช้ชีวิตโดยลำพังอยู่เองโดยลำพัง หากินเองถ้าเป็นนักบวชก็บิณฑบาตหาเองวันไหนได้ก็ได้วันไหนไม่ได้ก็จะต้องอด อยู่โดยลำพังไม่มีอะไรเลย การไม่มีอะไรเลยมันเป็นข้อทำให้คนนั้น ได้แข็งแกร่ง การมีอะไรมากบางทีมันขาดอะไรก็จะต้องตามใจขาดอะไรก็จะตามใจขาดอะไรก็จะตามใจเนี่ย มันก็ยังไม่แกร่งอะไร แต่การขาดเสียบ้างมันทำให้ต้องทน และก็รู้จักปรับที่จะมาอยู่ตามมีตามได้มันมีเท่านี้ก็ได้ปรับที่จะใช้เท่านี้ มันไม่มีก็ได้ปรับที่จะต้องอดทนอะไรอย่างนั้นทุกสิ่งเหล่านั้นมันทำให้ใจเนี่ย มันมีระดับความแกร่งถ้าคนต้องการพัฒนาทางจิต มีมากมายสมัยก่อนเป็นลูกเศรษฐีเป็นลูกกษัตริย์เขาก็มีทุกอย่างมีทุกอย่างแต่เขาต้องการพัฒนาจิตเขาก็เลยทิ้งมัน ถ้าอยากจะสบายก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่เพราะมุ่ง การยกระดับการพัฒนาจิตใจให้เหนือโลก เขาก็เลยต้องพาเจ้าจิตนั้นไปฝึกฝนพาเจ้าจิตลงไปสู่ บรรยากาศของการตามมีตามได้เวลาเจ้าจิตเขาดิ้นซัดสายก็คอยสอนมันคอยพิจารณาเพื่อที่จะข่มมันบ้าง พิจารณาเพื่อที่จะให้มัน เย็นลงพิจารณาเพื่อให้มันหยุดดิ้นรนซะอาจจะสอนสั่ง ในแบบหนึ่ง ทุกการสอนสั่งมันทำให้เราเกิดการฝึกฝนการพิจารณา ในอุบายทางปัญญาหลากหลายการเจออุปสรรคมันทำให้เราได้พิจารณา การเจอ กิริยาของจิตที่มันดิ้นกระหายมันก็เป็นโอกาสที่เราได้ฝึกที่จะหยุดยั้งเขา ไม่ใช่ตามใจ การตามใจมันเป็นธรรมดาของคนธรรมดา การหยุดยั้งเป็นการกระทำอันประเสริฐของคนผู้ต้องการสิ่งสูงส่ง แล้วก็ การตามใจนั้นมันเป็นมานานแล้วหลายชาติแล้ว การที่จะหยุดยั้งและก็ฝึกควบคุมเขามันเป็นงานที่พิเศษสำหรับคนต้องการความเป็นคนพิเศษ ในโลกใบนี้ เมื่อมีการเกิดมาดังนั้นจิตนี้ ถ้าเราจะตั้งตนปฏิบัติต่อเขาเหมือนเขาคือคนแปลกหน้าที่เราไม่ได้พิศวาสเขาเลยเนี่ยโยมจะไม่ตามใจเขานักหรอก แต่เมื่อใดก็ตามเขาเรียกร้องอะไรถ้าเราคิดว่ามันคือเราเราจะตามใจมัน แต่ถ้าเราคิดว่ามันไม่ใช่เรา เดี๋ยวแกรู้สึกเบื่อขึ้นมาอีกแล้ว ถ้ามันรู้สึกเราก็รู้ว่าอ๋อแกก่อความรู้สึกเบื่อมาหลอกฉันอีกแล้ว เดี๋ยวแกรู้สึกเหงามาอีกแล้วก็ต้องรู้ว่าเอาแกเหงามาหลอกฉันอีกแล้ว เดี๋ยวแกรู้สึกเกลียดใครก็รู้ว่าอ๋อแกก่อความเกลียดมาอีกแล้ว การตั้งตนแยกขาดจากการถือว่าเราออกมาจากเจ้าจิตออกมาจากทุกกิริยาของจิตออกมาจากทุกความรู้สึก ให้มองเขาเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ทัน ที่เราต้องควบคุมไม่ใช่ที่เราต้องตามใจ จนถึงจุดที่สามารถทำให้เขาอยู่ในอำนาจ แล้วก็ ทำให้เขาสงบลง ทำให้เขาสันโดษได้ ทำให้เขาแข็งแกร่งได้ ทำให้เขาวางอะไรได้เนี่ย หมายถึงการปฏิบัติของเรานั้นมันก้าวหน้า และเราคือคนพิเศษที่แตกต่างจากคนมากมายที่วิ่งตามเจ้าจิต วิ่งตาม วิ่งตาม โดยไม่รู้ตัว อันนี้คือจิต ดังนั้นการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงมันเป็นงานที่ เกิดประโยชน์ และเกิดความแข็งแกร่งกับตน และเป็นการใช้ทรัพยากรของเนื้อตัวชีวิตได้คุ้มค่ามากกับการเกิดมา เนื้อตัวชีวิตคือทรัพยากรอันหนึ่งที่เรารู้จักใช้ประโยชน์จากเจ้ากาย รู้จักใช้ประโยชน์ จากตาหูจมูกลิ้นกายทั้งหลาย รู้จักใช้ประโยชน์จากสมอง รู้จักใช้ประโยชน์ จากสิ่งต่างๆรอบตัว รู้จักใช้ประโยชน์จากเจ้าจิตเองเนี่ย ให้ก่อรูปออกมาเป็น แก่นสารคือความ ประเสริฐสูงส่งทางจิตใจที่จะนำพาความสุขที่แท้จริงมาให้ ดังนั้นเนื้อตัวชีวิตคือทรัพยากรสำคัญ ชีวิตคือคลังพระไตรปิฎกเลย ธรรมชาติทั้งหลายมากมายรอบตัวเนี่ย ถ้าอ่านให้เป็นจะเห็น สิ่งต่างๆที่ไม่ควรยึดถือ อ่านให้เป็นจะเห็นว่าโลกนี้ทุกข์เต็มไปหมด มองให้เห็นทุกข์มากมายเต็มไปหมดเลย จนรู้สึกไม่อยากเกิดเลย มองเห็นร่างกายเป็นสิ่งเป็นทุกข์นี่ก็มากมาย จนรู้สึกเบื่อร่างกายเลย มองเห็นความสุขทั้งหลายในโลก สุขมากมายที่เจอเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่ไม่มีแก่นสาร ให้ได้ ได้เมื่อไรได้บันไหนความจืดจางในโลกมันก็มีนะ ดังนั้นคนจะพิจารณาธรรมได้ดีต้องเป็นคนสงบ คนจะเข้าถึงธรรมชาติได้ดีต้องมีธาตุแท้ของใจที่สะอาดบริสุทธิ์ดีงาม อ่อนโยน ธาตุแท้ใจสะอาดอ่อนโยนบริสุทธิ์ดีงาม มีความสงบดี แล้วอ่านธรรมชาติชีวิตอ่านธรรมชาติมากมาย ที่อยู่รอบเนื้อรอบตัว ทุกสิ่งแสดงความเปลี่ยนแปลง แสดงการบังคับไม่ได้ ของเขาอยู่ตลอดเวลา แสดงภาวะที่มันไม่ใช่ของใครอยู่ตลอดเวลา และแสดงภาวะแห่งความเป็นทุกข์เป็นโทษให้เห็นอยู่เสมอ ที่เราจะดูว่า คนทั้งหลายเกิดมาเนี่ยมีเรื่องทุกข์ทั้งนั้นเลย เต็มไปหมด สงบเย็นจริงๆจะหาคนสงบเย็นจริงๆเนี่ย สงบเย็นด้วยเรื่องกามคุณมันไม่มีเลย มีมุมเดียวที่สงบเย็นได้เมื่อเขาเริ่มเป็นคนดี เมื่อเขาเริ่มมีจิตใจที่ดี คนนั้นค่อยดูว่าสงบเย็น ไม่มีมุมอะไรในโลกที่เขาได้มาแล้วเขาได้สงบเย็น และมีความสุขเย็นได้เลย มีแต่ ภาวะที่ยังให้ความรู้สึกยังไม่เย็นยังไม่สงบ ยังไม่สดชื่นยังไม่ เบาใจยังไม่ผ่อนคลายไม่ว่าอะไรทั้งนั้น คำว่าสงบเย็นจริงๆดันมาอยู่ตรงที่เขาเริ่มดีงามขึ้นพอเริ่มดีขึ้น ชีวิตเขาเริ่มดูเย็นและได้สงบขึ้นมาก และดูสงบกว่านั้นอีกเมื่อชีวิตเขาเริ่มสู่บรรยากาศที่ สันโดษขึ้นคลายความต้องการคลายความจริงจังคลายความถือสา ชีวิตนั้นจึงค่อยได้สงบขึ้น คนในโลกนี้คนที่ได้สงบจริงๆคือคนประเภทนี้เท่านั้น ไม่มีใคร ที่ว่าจะสงบเพราะได้ดั่งใจได้ดั่งใจได้ดั่งใจแล้วสงบได้ดั่งใจไม่ได้ทำให้สงบถ้าใจยังไม่ อ่อนโยนดีงาม หรือปล่อยวางอะไร หรือลดความต้องการอะไรลงไปบ้างเนี่ย คนยังต้องการอะไรอยู่ความเยื่อใยมันก็ยังอยู่ คนยังต้องการอะไรอยู่ก็จะยังไม่วางอะไร คนยังต้องการอะไรอยู่ก็จะยังจริงจังอยู่นั่นแหละ แต่พอความต้องการมันเริ่มลดลงมันอิ่ม มันน้อมมายินดีเสพแต่เรื่องของธรรมะ เสพในเรื่องสมาธิ เสพในเรื่องของการปฏิบัติขัดเกลาเปลี่ยนมุมมาตั้งใจเสพในส่วนนี้แทนเนี่ย มันจะวางโลกไปในระดับหนึ่งแล้วมาเสพสิ่งที่ให้เย็น โลกเป็นเรื่องร้อนต้องการโลกก็คือแค่คิดก็ร้อนละขนขวายก็เกิดกลัวกับเรื่องร้อนๆได้มาแล้วก็ยิ่งทำให้ร้อน แล้วก็อยู่กลางดงของคนที่ต้องการเหมือนกันก็เจอแต่เรื่องร้อนมากระทบความร้อนของเรามันก็ยิ่งร้อน มองเห็นโลกเป็นของร้อนให้ได้มองให้เห็นว่ามันคือของร้อนจริงๆ แค่ฟังยังร้อนเลยเห็นมากก็ร้อนเกี่ยวข้องก็ร้อน หาความสงบไม่ได้ ได้มาก็ไม่เคยได้อยู่เย็น แต่ธรรมะเป็นของเย็น ธรรมะเป็นของเย็น ทุกส่วนที่เป็นธรรมะเป็นความสะอาด ธรรมะตั้งแต่เบื้องต้นถึงที่สุดเป็นเรื่องสะอาด เป็นเรื่องเย็นเป็นเรื่องดีงาม เสพความสะอาดแล้วใจเย็น ป้องกันสิ่งสกปรกเพื่อให้ใจสะอาดก็คือทำให้ใจมัน มีภาวะที่เย็น แล้วก็สงบลง ธรรมะเป็นเรื่องทำให้ชีวิตคนเราได้สงบ และทำให้ชีวิตคนเราได้ปล่อยวางได้ผ่อนคลายได้บริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ การปล่อยวาง การได้เสพความสงบระงับลงเนี่ย ชีวิตคนนั้นจึงดูเย็นท่ามกลางความร้อนทั้งหลาย ท่ามกลางเรื่องร้อนๆมากมาย และเมื่อเย็นมันจึงมีความสุข สุขจริงๆอยู่ที่เย็นลงมา สุขจริงๆ อิสระจริงๆผ่อนคลายจริงๆสดชื่นจริงๆหนึ่งวันที่เรารู้สึกสุขจริงๆตลอดวันได้หรือเย็นได้ตลอดวันเนี่ยถ้าเราดูให้จริงเนี่ยนี่คือวันที่เราอยู่กับความสะอาด ความสะอาดวันไหนใจเราสะอาดวันนั้นเราเย็นได้ทั้งวัน วันไหนใจเราสงบวันนั้นเรามีความสุขได้ทั้งวัน มันเป็นความสุข ที่ทำให้เราสุขจริงๆหนึ่งชั่วอายุขัยของเราเนี่ย บาง คนหนึ่งชั่วอายุขัยไอ้ที่สงบและเย็นจริงๆเนี่ยบางทียังหายากเลย อันนี้คือ การปฏิบัติธรรมจริงๆมันเป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตนั้น สงบเย็น สงบเย็นแล้วมันมีความสุข เพราะไม่ว่าอะไรในทางโลกที่เราอยากได้มันมาเพื่อให้เรามีความสุขเนี่ย การขนขวายเพื่อให้ได้มา ก็ทำให้เราไม่เย็นละ หรือได้มันมาก็ไม่ได้ทำให้เราอิ่ม และกว่าจะได้มาบางทีต้องไปก่อภัยผูกเวรและก่อเรื่อง พัวพันอิลุงตุงนังขึ้นมาอีกที่ทำให้เราไม่อาจจะทอดทิ้งมันได้ ทอดทิ้งไม่ได้ก็ต้องเกี่ยวพันพอเกี่ยวพันก็ต้องขนขวายพอก้อนขนขวายเกิดขึ้นก็ต้องคิดต้องพูดต้องรู้สึกต้องห่วงต้องกังวล พอหลายสิ่งเข้าไปก็ไม่มีเวลาที่จะเป็นอิสระ พอไม่มีเวลาอิสระต้องพัวพันกับเรื่องที่ยังต้องนุงนังอยู่อย่างนั้นความสงบก็จะไม่มี พอไม่มีสงบก็ไม่มีเย็นไม่มีสงบไม่มีเย็นชีวิตมันก็ไม่มีความสุขจริงๆมันไม่ปลอดโปร่ง ถ้ายังไม่ทิ้งสิ่งพัวพันอิลุงตุงนังได้ก็ยังไม่อาจจะก้าวพ้นสิ่งที่ทำให้ใจกังวล และไม่ก้าวพ้นสิ่งที่ให้ตนต้องขนขวาย คนผู้ยังขนขวายอยู่ย่อมได้แต่สิ่งที่ไม่เที่ยงทั้งนั้นล่ะ และคนได้สิ่งที่ไม่เที่ยงมาก็ย่อมไม่อาจหยุดขนขวายได้เพราะสิ่งไม่เที่ยง มันทำให้คนนั้น อิ่มเต็มไม่ได้ เพราะโลกมันพร่องอยู่เป็นนิจชีวิตก็พร่องอยู่เป็นนิจไม่เคยจบมันพร่องอยู่เสมอ เติมไม่เต็มนอกจากปลงและวาง แล้วรู้ทันแล้วก็พอกันทีกับการวิ่งไล่สิ่งที่มันเติมไม่เต็ม มันเติมให้ใจเต็มไม่ได้เรื่องทางโลกไม่มีเรื่องทางโลกอะไรเติมให้ใจเต็มนอกจากตัวเองรู้จักพอเสียเอง คำว่าพอเสียเองมันก็พอได้เมื่อมีธรรมะเข้ามานั่นแหละ คนไหนเริ่มเข้าถึงกลิ่นอายของธรรมะได้เสพธรรมะ ให้ถูกต้องขึ้นมาธรรมะมันช่วยทำให้เราพอ ธรรมะมันช่วยทำให้เราพอ พอเราพอนั่นแหละเราจึงได้เบาลงไป กระแสใจจึงได้เย็นลงมา นี่คือความพอ แต่ธรรมะมันทำให้ลึกกว่านั้นอีกมันทำให้เราหมดความต้องการหมดความเยื่อใยได้เลย หมดความต้องการหมดความเยื่อใยแล้วภาวะจิตอย่างนั้น อยู่ตรงไหนก็เย็น ดังนั้นการปฏิบัติธรรมมันคือการ ฝึกฝนอบรมตน ที่จะทำให้ตนนั้นได้ เสพ การเป็นอยู่ที่สงบ เสพความสะอาดเสพความฉลาดเสพการปล่อยปลงแล้วก็ฝึกการ หยุดยับยั้งควบคุมจิต ไม่ให้มันน้อมไปเสพในเรื่องร้อนๆเสพในเรื่องรกๆเสพในเรื่องสกปรก เราไม่ยอมให้ใจของเรามันแปดเปื้อนไม่ยอมให้ใจมันร้อนไม่ยอมให้ใจมัน สูญเสียความสะอาด นั้นคนปฏิบัติก็จะสำรวมระวัง กลัวบาปธรรมกลัวเรื่องร้อนกลัวเรื่องรกกลัวความเกลียดกลัวความโกรธกลัวความรักชอบกลัวสิ่งนั้น แต่จะยินดีในความสะอาดยินดีในความบริสุทธิ์ยินดีในความดีงามพอใจในความอ่อนโยนพอใจในความสันโดษพอใจใน ความสงบ พอใจในจิตที่เป็นกุศล พอใจสิ่งเหล่านี้เข้าไปเมื่อไรวันคืนก็จะมีแต่ความงอกงามรุ่งเรือง รังเกียจบาปอกุศลเท่าไรวันคืนก็มีแต่รุ่งเรืองงอกงาม ใจแต่สะอาดขึ้น ใจที่สะอาดที่สงบจะเย็น ในท่ามกลางโลกที่วุ่นวายมากมายดิ้นรนเหลือแสน เราได้เป็นคนหนึ่งในโลกที่สงบเย็น สงบเย็นได้เท่านั้นแหละจึงสุขจริงๆคนสุขจริงๆจึงสงบจึงอยู่นิ่งได้ ถ้าเรายังไม่สุขเราอยู่นิ่งไม่ได้มันต้องดิ้นกันต่อ แต่เมื่อใดก็ตามเขาได้สงบสุขนั่นหมายถึงเราเป็นคนหนึ่งที่มีความสุข พระเจ้าพบว่าเนี่ยคือความสุขที่แท้จริง พาลูกตัวเองมาบวชทั้งที่ถ้าจะปล่อยก็ได้เป็นกษัตริย์แต่มองว่ามาอยู่ในแบบไม่มีอะไรนั่นแหละเธอจะได้ไม่ต้องขนขวายอะไรไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปแบกไม่ต้องนุงนังกับสิ่งบังคับไม่ได้ ไม่ต้องไปเอาไอ้สิ่งที่ได้มาแล้วต้องทอดทิ้ง การมีคุณธรรมวิเศษทั้งหลายมันไม่ต้องทอดทิ้ง ทุกความดีงามเมื่อบ่มเพาะแล้วมันอยู่กับเราจวบจนวันตาย อยู่กับเราจริงๆแต่ทุกสิ่งในโลกก็เป็นแค่ฉาบฉวยของฉาบฉวยจะเอามาทำไม ของฉาบฉวยมันก็เหมือนของหลอกลวง หลอกให้เราคิดว่าดีแต่ที่สุดแล้วมันก็ไม่อยู่กับเรา มันพิจารณาโลกให้เห็นมันอย่างนี้มันจะได้คลายความต้องการ และยินดีในความสงบนะ ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกๆคนที่มีความตั้งใจใฝ่ธรรม ก็ให้วันเวลา บ่มเพาะความสะอาดความสงบการปล่อยวางแล้วก็ความดีงาม ทุกสิ่งนี้จะทำให้เรามีความสุขแท้จริง และจะเป็นสิริมงคลของตนของครอบครัว และก็ของโลกด้วยนะ รับพร